การเป็นกษัตริย์ที่ดีในความหมายของข้าไม่ใช่อยู่เหนือประชาชน แต่ต้องอยู่เคียงข้างประชาชนทุกเมื่อเมื่อพวกเขาต้องการ กล่าวโดยราชาดอลตัน สวัสดีครับผม วันนี้ ITOY Studio ภูมิใจเสนอ ราชาดอลตัน มุซ่านะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดโมเดลนะครับ ผมก็จะขอกล่าวถึงประวัตินะครับผมของราชาดอลตันหน่อยนะครับผม เพื่อจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับผม ราชาดอลตันนั้นนะครับผมอายุประมาณ สามสิบเจ็ด ปีนะครับผม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับผม ดำรงตำแหน่งราชาเกาะซากุระใหม่นะครับผม แกนะครับผมมีอาวุธดาบนะครับ ชื่อดาบสปาร์ตี้ เอ่อ ดาบสปาร์ดี้นะครับ และนะครับ อ่า ประวัตินะครับผมของดอลตันนะครับผมเป็นขุนนางหนุ่มนะครับผมที่ดูสง่างามและองอาจ มักจะยืนอกผายไหล่ผึ่งแสดงให้เห็นถึงพลังในการปกป้องคุ้มครองผู้ที่อ่อนแอกว่าเสมอนะครับผม เขานะครับผมปกติแล้วนะครับผมจะมีใบหน้าคล้ายสี่เหลี่ยมไว้เขาแพะนะครับผมแล้วก็มีผมสีดำนะครับผมตอนที่เป็นร่างมนุษย์นะครับ แต่มักจะสวมใส่เกราะเหล็กนะครับผมได้พกอาวุธประจำกายติดตัวอยู่ตลอดนะครับ นิสัยของเขานะครับซื่อสัตย์ต่อเจ้านายนะครับผมแม้จะตัวตายไปนะครับผมคำว่าทรยศเนี่ยนะครับไม่เคยมีอยู่ในหัวของเขาเลยนะครับผมแต่ถ้าว่านะครับผมในเนื้อเรื่องการกระทำที่โหดเหี้ยมของราชาวาโปลูเจ้านายของเขานะครับทำให้เขาสุดจะทน แต่ก็ต้องทนต่อคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้กับพ่อของวาโปลูที่จะคอยดูแลอาณาจักรต่อไปจนกระทั่งวาโปลูได้สั่งให้ทหารฆ่าดอลตันซะนะครับ และไม่ถือว่าดอลตันเป็นของคนของอาณาจักรอีกต่อไปนะครับผม แต่โชคดีที่ดอลตันรอดมาได้ และถือว่าตนได้ตายไปแล้ว และเกิดใหม่เพื่อคุ้มครองประชาชนที่อ่อนแอของตนนะครับผม ดอลตันนะครับผมเป็นตัวละครตัวแรกในการ์ตูนนะครับผมที่แสดงให้เห็นถึงพลังผลปีศาจสายโซออนนะครับ ก็มาดูเรื่องของโมเดลนะครับต่อนะครับ โมเดลตัวนี้นะครับผมก็เป็นโมเดลที่นะฮะตอนที่ดอลตันนะครับผมแปลงร่างเป็นวัวกระทิงนะครับผมสายพันธุ์ไบซันแล้วนะครับผมเนี่ยครับผมน่าจะเป็นวัวกระทิงแล้วนะครับผมร่างของเขานะครับผมนี่แล้วก็งานนี้ก็สวยมากนะครับ ส่วนสูงนะครับผมของโมเดลเนี่ยนะครับผมก็ประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า เซนติเมตรนะครับผมเป็นงาน เอส ซี Castle นะครับผมอา อาจจะออกสำเนียงผิดต้องขออภัยนะครับผมเป็นงานแท้จากญี่ปุ่นนะครับ แต่อันนี้ไม่มีกล่องนะครับผมและตัวนี้ก็ไม่หักไม่กาวด้วยนะครับผม งานตัวนี้ผมว่าสวยเลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ค่อยเห็นมีคนเก็บเท่าไหร่นะครับผมต้องบอกแบบนั้นนะครับผมและและแต่ผมก็เก็บไว้หนึ่งตัวเนี่ยครับผมถ้าเป็นงานพวก เอส ซี Castle เนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับผมฐานมันจะสวยมากนูนๆอย่างนี้มากนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีตัวเป็นฐานวงรีแบบนี้เลยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับ นี่นะครับก็ ตัวฐานก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์เลยครับเนี่ยนะครับผมผมได้มาแบบนี้เลยนะครับผมแต่ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับผมเพราะว่าเป็นงานมือสองเนาะแล้วก็ไม่มีกล่องด้วยนะครับผม โมเดลนะครับผมก็ไม่สามารถปรับขยับได้นะครับผมนอกจากตรงดาบนะครับดาบที่จะสามารถดึงขึ้นดึงลงได้นะครับปรับปรับได้นะครับตรงนั้นนะครับผมนี่นะครับดอลตันก็จะ ปักไว้ที่ฐานนะครับผมถึงไม่มีฐานนี้เขาก็สามารถที่จะ ปรับให้ ยืนได้นะครับผมก็จะยืนในท่านี้แหละครับผมนะครับเหมือนกับว่ากำลังจะ สู้นะครับผมพร้อมสู้เลยนะครับผมสำหรับราชาดอลตันนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้นะครับผมนะฮะจริงๆแล้วผมก็มี งานวันพีชหลายตัวเลยครับแต่ผมก็อาจจะ ทยอยทยอยนะครับเอาออกมารีวิวนะครับผมก็ให้เห็นของจริงไปเลยว่าขายเป็นแบบไหนนะครับผม ก็สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดคลิปนะครับผมก็ ฝากกดไลค์กดติดตามได้เลยนะครับผมคลิปจะได้ส่งตรงถึงทุกท่านทุกวันเลยนะครับผมขอบพระคุณครับสวัสดีครับอุซ่า